สวัสดีค่ะ Moneyออนไลน์แนะนำวิธีการหาเงินออนไลน์แบบง่ายๆที่ได้เงินจริง ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สืบเนื่องมาจากเมื่อประมาณสองวันที่แล้ว นุชลงคลิป เล่น TikTok แล้วได้เงิน ซึ่งนุชบอกว่าเป็นเว็บเดียวกันกับ TikTok ศูนย์ศูนย์แปด ในคลิปนั้นนุชบอกสายฟรีเล่นได้ แต่นุชไม่ได้บอกว่ามันถอนได้ไหม หรือต้องลงทุนอย่างเดียวถึงถอนได้ พอคลิปนั้นนุชบอกแค่วิธีการสมัครกับวิธีการเล่นไป แล้วบอกว่า เดี๋ยวนุชจะมาอัปเดตให้อีกที วันเนี้ยนุชมาอัปเดตให้ ตัวนี้สายฟรี นุชก็ยังไม่แน่ใจว่าสายฟรีเขาเล่นได้กี่วัน เพราะว่าตัวเดิม TikTok ศูนย์ศูนย์แปด คุณเล่นแล้วคุณสะสมครบ ยี่สิบ บาท คุณก็กดถอนเงินแล้วเงินก็ได้ แต่อันเนี้ยนุชถอนไปแล้วมันไม่ได้ นุชก็เลยไปเติม ไปเติม V เพื่อที่จะเป็น วี หนึ่ง ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ และการถอนเงินก็ยังถอนไม่ได้เหมือนเดิม เพราะเขาขึ้นว่า อ่า ไม่อยู่ในช่วง อ่า กระเป๋าเงินตรงนี้ โดยเขาขึ้นว่าไม่อยู่ในช่วง นุชใส่หมดทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคาร ตั้งรหัสการถอนเงินไว้ มันก็ยังไม่ได้ ก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยเขาจ่ายไหม หรือเขาเปิดมาเฉยๆ ทุกอย่างอันเดียวกันกับ TikTok ศูนย์ศูนย์แปด เพียงแค่ว่าคุณสมัครใหม่ แต่แอดมินของเขา การบริการของเขาตรงนี้เหมือนเดิมทุกอย่าง เพราะว่านุชมีข้อความที่นุชเคยส่งไปถามเขาก่อนหน้านี้ มันก็ยังอยู่ นี่ อันเนี้ย มันก็ยังอยู่ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้เปลี่ยน อ่า เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้เปลี่ยนแพลต แพลตฟอร์ม เออ เพียงแต่ว่าเขาลบทุกอย่างที่เราเคยสมัครครั้งแรกทิ้งไป แต่แพลตฟอร์มเดิม ระบบการทำงานอะไรของเขายังเหมือนเดิมทุกอย่าง ตอนนี้นุชยังติดต่อแอดมินเขาไม่ได้ ถ้าใครเล่นอยู่ หรือถ้าใครที่คิดจะเล่นเว็บนี้ ที่คิดจะลงทุนเว็บนี้ ก็ให้หยุดไปก่อนนะคะ เพราะว่าอย่างที่นุชบอก ถอนเงินไปแล้ว มันขึ้นว่าไม่อยู่ในช่วง มันก็เสี่ยงที่ว่าคุณจะลงทุนฟรี ซึ่งถามว่านุชลงทุนไปแล้ว มันมีโอกาสเสียฟรีไหม มีค่ะ ตราบใดที่ยังถอนเงินไม่ได้ ตราบใดที่การเล่นยังเล่นได้ แต่ยังติดต่อแอดมินไม่ได้ มันก็เสี่ยงสูงที่คุณจะเสียเงินฟรี ย้ำอีกรอบนึงนะคะ ตัวนี้ถ้าใครเล่นอยู่ หรือถ้าใครคิดจะเล่นตัวนี้ ก็ให้หยุดให้ชะงักไปก่อน ถ้ามันได้ยังไงหรือนุชติดต่อแอดมินได้ เดี๋ยวนุชมาอัปเดตให้อีกทีแล้วกันนะคะสำหรับตัวนี้ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้มาอัปเดต อ่า TikTok ศูนย์ศูนย์แปด หรือชื่อใหม่ก็คือ TikTok เก้าสิบ ให้ก็หมดแล้ว ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ